อ้าวเป็นแนวใดติปลานี่แหม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ ตอนนี้ก็กลับมามุกดาหารแล้วครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วขุดกระปูมาก็เอากระปูมาเฮ็ดอยู่มุกครับ ไปเบิ่งเมนูกันเลยครับ
ปูหยุดอยู่บ่
จุดละย่างอีปูครับ
อ้าวเป็นแนวใดติปลานี่แหม
สังเกตมันปูครับ นี่ตัวมันมันเลยครับ มีมีพริก ต้นหอมกระเทียมครับ
ต้นหอมหัวหอม
หัวหอมบอกพิษครับหัวหอม เดี๋ยวสิป่นอีปูครับมันนี่
ดีกว่าเนาะเป็นเกี๊ยวความ
แกะเสร็จแล้วครับ
น่ารักมากกว่า
เดี๋ยวเอาเอิกมันมาตำ
มาเลยกลับมาแล้วค่ะพี่เบิร์ดกลับมาแล้วค่ะก็ยุคอยากรู้ทางอะลูกค้าใครพร้อมแล้วเตรียมกดนะหนูให้หนึ่งกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบบาทลูกค้าได้ทั้งหมดสี่ชิ้นแต่ว่าวันนี้เปิดตัววันแรกหนูให้แค่แปดสิบเก้าบาทใครพร้อมแล้วลูกค้าเตรียมกดนะอยู่ไหนเนาะจะบอกว่าพี่จะมาจำกัดลูกค้า
อ่า ไปขุดมาไกลครับ
นาทีเลยเตรียมกดนะขอคนละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทปกติ
ขุดมาแต่อุบล มาตำปนมุกดาหารครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเปิดตัววันแรกหนูให้แค่แปดสิบเก้าบาทลูกค้าใครพร้อมแล้วกดได้เลยค่ะระหว่างนี้กดก่อนนะของให้แค่ห้าสิบ
ค่ำแต่บ่อย น้อยโทรมา
ใส่มันปูนะครับ
หยาบเรียบร้อยแล้วก็เอาเหล็กนะแล้วก็ใส่ปลานิลแกะค่ะปลานิลแกะ
ใส่ชูรสครับ นี่ปลาแดกครับ ตำสูตรเก่าครับ คนเก่าเฮ็ดแต่ย้ายหม้องครับ จากบรรยากาศห้องเช่ามาสู่แบบบ้านนอกครับ ใส่น้ำปลาครับ คนเฮ็ดกับคนเก่าครับ
อ้าว เป็นจั่งใด เค็มหรือนัว นัวยัง
จาง
ใส่อะไร ปลาแดก น้ำปลา
ปลาหอมรวมครับ เรียบร้อยครับอันนี้เรียบร้อยครับผมป่นอีปู สูตรอุบลครับ สูตรเก่า แต่ย้ายหม้องเฮ็ดครับ มามาครับกินข้าวนำกันป่นอีปูครับ กระปูก็จากคลิปที่แล้วครับ ไปขุดมาจากอุบลครับ มากินมุกดาหาร
เป็นยังไง
มามาครับข้าวนำกันป่นอีปูครับ
อืมผักกะลองลวกผักกะลองขมค่ะ
ของแท้ครับ
ผมว่านี่มันขมเลยจ้ะเนาะคือบนมันขมอันนี้ลวกบ่เป็น อืม เดี๋ยวลวกอีกรอบนึง
พายายไปขุดกระปูอยู่บ้านแม่ดองมันครับ อยู่อุบล
โอ้ยขม ทำงานมารอดตัว
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอตัวกินข้าวนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ